แจกเงินชดเชยประกันสังคม 50,000 กว่าบาทใครได้บ้างมาดูกันครับ กับข่าวสตางค์มีเดียวันนี้ 26 สิงหาคม 2568 ครับ เงิน 50,000 กว่าบาทนี้นะครับหลายคนให้ไปตามข่าวว่าคือเงินอะไรสตังค์ไปเช็คมาแล้ว เงินนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเงินชดเชยจากทางประกันสังคมนะครับ เป็นเงินชดเชยนะครับ กรณีที่คุณเนี่ยว่างงานจากการถูกเลิกจ้างนั่นเองนะครับ ซึ่งจากเดิมเนี่ยเขามีเกณฑ์ไว้นะครับว่าจะได้รับเงินชดเชยทดแทน50%ของค่าจ้างครั้งละไม่เกิน 180 วันใน 1 ปีปฏิทินนะครับ ในกรณีถูกเลิกจ้าง อีกหนึ่งกรณีคือกรณีว่างงานจากการลาออกหรือสิ้นสุดสัญญาจ้าง โดยจะได้รับเงินทดแทน30%ของค่าจ้าง ครั้งละไม่เกิน 90 วันใน 1 ปีปฏิทิน อันนี้คือแบบเดิมนะครับ แต่ล่าสุดเนี่ยเขามีการปรับใหม่นะครับ ซึ่งมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 28 มิถุนายนเป็นต้นมา การปรับใหม่นี้จะได้สำหรับกรณีเลิกจ้าง เพิ่มเป็น60%โดยจากคำนวณ จากฐานค่าจ้างจริงสูงสุดไม่เกินเงินเดือนเดือนละ 15,000 บาทนั่นเองนะครับ ซึ่ง เงิน60%นี้เนี่ยจะมีโอกาสให้ผู้ที่เป็นผู้ประกันตนแล้วถูก เลิกจ้างนะครับ ได้รับเงินสูงสุดประมาณ 54,000 บาทเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งใครที่ว่างงานกรณีถูกเลิกจ้างตรงนี้นะครับ ก็สามารถไปขึ้นทะเบียนได้เลย ภายใน 30 วันนี้ประกันสังคมจะจ่ายประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงานกรณีถูกเลิกจ้างนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยใครที่ไปขึ้นทะเบียนณวันนี้เนี่ยก็จะใช้ผลบังคับใช้ใหม่มีโอกาสที่จะได้รับเงินสูงสุด 54,000 บาทนั่นเองตอบเคลียร์ชัดนะครับคุณผู้ชมท่านใดที่มีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับประกันสังคมอยากให้สตางค์ตามข่าวอะไรก็คอมเมนต์มาใต้ล่างได้จะไปตามข่าวให้ ดูข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐกดติดตาม และกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ
ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ